สวัสดีครับ ครู Suttipong Hodmarn กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วิชาการออกแบบและเทคโนโลยี 2 รหัสวิชาว22104 วิชานี้แบ่งออกเป็น 4 หน่วย หน่วยที่ 1 เทคโนโลยีกับชีวิต หน่วยที่ 2 อุปกรณ์ทางเทคโนโลยี หน่วยที่ 3 กระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรม หน่วยที่ 4 การคิดเชิงออกแบบ วิชาที่จะช่วยส่งเสริมทักษะการแก้ปัญหาด้วยกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมให้กับผู้เรียนด้วยการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ผ่านกิจกรรมในบทเรียนเพื่อฝึกให้ผู้เรียนประยุกต์ให้ใช้กระบวนการทางเทคโนโลยีในการแก้ปัญหา ขอบคุณครับ หน่วยที่ 4 การคิดเชิงออกแบบ ตัวชี้วัดวัด 4.1 เทคโนโลยี การออกแบบ และเทคโนโลยี 2. ระบุปัญหาหรือความต้องการในชุมชน หรือท้องถิ่นสรุปกรอบของปัญหารวบรวมวิเคราะห์ข้อมูลและแนวคิดที่เกี่ยวข้องกับปัญหา 3. ออกแบบวิธีการแก้ปัญหาโดยวิเคราะห์เปรียบเทียบ และตัดสินใจเลือกข้อมูลที่จำเป็นภายใต้เงื่อนไข และทรัพยากร ที่มีอยู่นำเสนอแนวทางการแก้ปัญหาให้ผู้อื่นเข้าใจวางแผนขั้นตอนการทำงาน และดำเนินการแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอน 4. ทดสอบประเมินผลและอธิบายปัญหาหรือข้อบกพร่องที่เกิดขึ้นภายใต้กรอบเงื่อนไข พร้อมทั้งหาแนวทางการปรับปรุงแก้ไข และนำเสนอผลการแก้ปัญหา 5. ใช้ความรู้และทักษะเกี่ยวกับวัสดุอุปกรณ์เครื่องมือกลไกไฟฟ้า และอิเล็กทรอนิกส์เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนางานได้อย่างถูกต้องเหมาะสม และปลอดภัย การคิดเชิงออกแบบ Design Thinking ในกระบวนการคิดเชิงออกแบบจะมีขั้นตอนที่ต้องสร้างต้นแบบ Prototype ซึ่งจะเป็นการสร้างต้นแบบเบื้องต้นแบบง่ายๆ โดยอาจจะสร้างเป็นภาพสามมิติภาพวาดแสดงละครจำลองหรือสร้างบทภาพก็ได้การคิดเชิงออกแบบจะทำให้ต้นแบบที่เราต้องการสร้างมีข้อผิดพลาด Error น้อยมาก การคิดเชิงออกแบบ Design Thinking มีแนวคิดสำคัญคือการออกแบบโดยยึดคนเป็นศูนย์กลางของกระบวนการคิด Human Centered Design ซึ่งมีสิ่งสำคัญอยู่ 3 อย่างคือ 1. คน People ยึดคนเป็นหลักในการออกแบบและออกแบบเพื่อให้คนได้รับประโยชน์ 2. ปัญหา Problem สำรวจค้นหาว่าคนมีปัญหาอะไร และจะทำอย่างไรเพื่อเข้าใจปัญหาของผู้คนที่เป็นเป้าหมาย ให้ถูกต้องตรงตามความเป็นจริง 3. ความคิดสร้างสรรค์ Creativity หมายถึงต้องมีการออกแบบการแก้ปัญหาด้วยความคิดสร้างสรรค์ สร้างต้นแบบที่นำไปพัฒนาต่อจนได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นวิธีการกระบวนการสิ่งประดิษฐ์ หรือนวัตกรรมที่ใช้แก้ปัญหาได้จริง และตรงวัตถุประสงค์ไว้ การทำความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง Empathize คือการทำความเข้าใจกับกลุ่มผู้ใช้กลุ่มที่มีแนวโน้มว่า จะใช้กลุ่มที่จะไม่ใช้งานผลิตภัณฑ์ หรือผู้ที่ใช้ครั้งแรกแล้ว จะเลิกใช้ทั้งเรื่องของปัญหาความต้องการความรู้สึก โดยวิธีการทำความเข้าใจผู้ใช้อย่างลึกซึ้งทำได้ การระบุปัญหาและกรอบของปัญหา Define คือการระบุปัญหาหรือประเด็นหลังจากที่ทำความเข้าใจกลุ่มเป้าหมาย ด้วยกระบวนการข้างต้น จากนั้นจะนำข้อมูลของผู้ใช้งานทุกคนมาจัดกลุ่มของปัญหา และระบุปัญหาที่ต้องการแก้ไขให้ชัดเจน การหาแนวทางแก้ไข ADA คือขั้นตอนการค้นหาความคิดใหม่ๆ ที่จะสามารถตอบโจทย์ปัญหาและความต้องการของผู้ใช้งานได้มากที่สุด โดยวิธีการระดมสมองของคนในทีม การสร้างต้นแบบ Prototype คือการสร้างแบบจำลองเพื่อใช้สื่อสารกับผู้ใช้ว่าไอเดียที่ได้คิดค้นขึ้นนั้น จะสามารถตอบโจทย์ปัญหาและความต้องการของผู้ใช้งานได้จริงหรือไม่ โดยทำการทดสอบความพึงพอใจของผู้ใช้งาน เพื่อให้ทีมออกแบบสามารถรวบรวมความคิดเห็นและข้อเสนอแนะก่อน จะไปสู่ขั้นตอนการสร้างผลิตภัณฑ์ การสร้างต้นแบบสามารถทำได้ตั้งแต่การวาดแผนผังบนกระดาษไปจนถึงการสร้างโมเดล ซึ่งมีรูปแบบในการสร้าง การทดสอบ Test เป็นขั้นตอนสุดท้ายในกระบวนการคิดเชิงออกแบบที่จะช่วยสร้างความมั่นใจว่า ผลิตภัณฑ์ หรือบริการที่พัฒนาขึ้น จะสามารถตอบโจทย์ปัญหาและความต้องการของผู้ใช้งานได้ตามที่ตั้งไว้ และรับสิ่งที่ผู้ใช้สะท้อนกลับนำมาปรับปรุงต่อไป การทดสอบผู้ใช้ต้องมีต้นแบบตามเกณฑ์ประเมิน นักเรียนจะสร้างหรือพัฒนาเทคโนโลยีในการแก้ปัญหาบรรจุภัณฑ์จากโฟมได้อย่างไร